อาการชามันไม่มี
ไม่มีเลยเหรอฮะ
ฮะอาการชาไม่มีไอ้ไอ้ตรงร้อนก็ไม่มี
วันนี้นะครับมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราจะมาทำคลิปสัมภาษณ์คนไข้ตัวจริง ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ชานนท์มีอาการยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ อาการของผมก็คือ ปวดปวดตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงเนี้ย
ครับ
ตรงขอบกางเกงในด้านหลังเนี่ย
ถ้าเรานั่งนานๆหรือเดินเนี่ยมันจะร้อน
อ๋อ
ร้อนเสร็จแล้วมันก็จะ ล้าวลงขา
อืม
ล้าวลงล้าวลงขาแล้วเราก็จะเวลาเรา เอ่อเวลาเราเดินน่ะ
อืม
มันก็จะชาพอพอชาแล้วจะทำให้ขาเราเนี่ยแข็ง
อืมขาแข็งแปลว่าเดินไม่ได้
เดินไม่ได้ เดินไม่ได้แล้วเราก็ต้องทำเนี่ย
อ๋อ
พอพอพอเราเดินเดินเดินไปอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม ครับ อืม
แต่พอมันเริ่มขาแข็งเราก็ต้อง ย่อตัวลงอย่างนี้
เอ้าเหรอ มันจะอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
ฮะ
แล้วไงต่อพอย่อตัวแล้วอ่ะ
พอย่อตัวแล้วมันจะเริ่มดีขึ้นพอเริ่มดีขึ้นผมก็เดินต่อ
อ๋อ ค่อยไปต่อ อ๋อ
เนี่ยผมเดินผมเดินจากตึกเนี่ยไปถึงกว่าจะถึงปากซอยนะผมพักสามครั้ง
อ
กว่าจะถึงปากซอยนะ
ื ม ครับ เป็นมานานแค่ไหนอาการแบบนี้
ตอนแรก ก็ เป็นมานานแล้วก็กินตัวอื่นมาหลายตัว
กัน
ตัวอื่นมันผมผมกินมาสามเดือน
ครับ
แล้วมันไม่ตอบโจทย์
กินตัวนั้นแล้วอะตัวเกาะตัวนู้นอะอะของตัวทั่วไปทำท้องตลาดอะ
ครับ ครับ
กินแล้วอาการที่ว่าเดินแล้วเป็นยังเป็นอย่างนั้นอยู่อะยังเป็นอยู่ไหม
เป็น
อืมก็ยังเป็นอยู่
เป็น ผมก็ไปนวด
อืม
มันก็ไม่หาย
อืม
แล้วก็อ่า ไปนวดแล้วไปเจอ คนแนะนำว่าให้ไปดึงกระดูก
ครับ อ่ะก็ไปทำ
อยู่ แถวนี้แหละใกล้ๆเนี่ย
อ่า
ผมก็ไปดึง
ครับ
ผมไปดึง ผมไปดึงกระดูกทีกลับมา ผมนอนฟุบไปสามวัน
อืมใช้จ่ายครั้งหนึ่งเท่าไหร่ครับ ดึงกระดูก
แปดร้อย
แปดร้อยสามครั้งก็สองพันสี่แล้วนะ
ครับ
อืม
ผมก็เลย ไม่ไหวก็เลยมานอนเล่นโทรศัพท์แหละผมก็เลยไล่ดูเนี่ยพวกติ๊กตรง
อ่า
ติ๊กต็อก นะ
ครับ
พอดีไปเจอก็ผมชั่งใจอยู่ เดือนกว่าๆสองเดือนนะ
ดูอยู่เดือนสองเดือนเลย
ใช่
จะซื้อดีไม่ซื้อดี
แล้วผมก็เข้าไปดูก็มีคลิปคุณที่
อืม
มีโครงกระดูก
ครับ
แล้วก็ชี้ว่าเออเป็นตรงนี้ <coughs> อ้าว เอ้ย
อืม
มันโดนของเราเลยนี่หว่า
อ๋อ
เออก็กินไปชุดหนึ่ง
อืม
เอออาการมันรู้สึกมัน
หนึ่งชุดคือกินคู่นี้
ใช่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 
ใช่ไหมกินกินสองตัวนี้เป็นหนึ่งชุด ก็คือทานได้หนึ่งเดือน
ใช่ ใช่
อ่า แล้วอาการมันเป็นยังไงครับพี่
อาการชาลดลง นะ
อืม ครับ
อันดับแรกเลยคืออาการชาลดลง
ครับ แล้วอาการปวดล่ะ
เออ
ปวดตรงเอวเนี่ยหายไหม ดีขึ้นไหมในเดือนแรก
ดีขึ้น
ก็คืออาชาชาลดลงด้วย
ดีขึ้น ชาลดลง
แล้วการออกร้อนแสบร้อนตรงนี้ก็
แสบร้อนออกร้อน ดีขึ้น
ดีขึ้นก็คือเบาเบาลงอ่า
เบาลงแต่พอเดือนที่สองเนี่ย
ครับ
พอหมด ชุดที่สองเนี่ย
อืม
อาการชามันไม่มี
ไม่มีเลยเหรอฮะ
ฮะอาการชาไม่มีไอ้ ไอ้ตรงร้อนก็ไม่มี
อืม
ใช่ไหมตรงนี้นะตรงนี้นะเอาเนี่ยเราจุดเดียวเลย
อืมอืมอืม
ไม่มี
ครับโอ้โห
แล้วผมก็ เดินออกไป ปากซอย
ปากซอยอ่า
ผมไม่ได้พัก
อืม
เฮ้ย เดินไปธุระปากถึงปากซอย เฮ้ย หาย พอหายปุ๊บผมก็เลยโทรไปหาน้องโอเลย
เออเออ
บอกน้องโอพี่หายแล้วเนี่ย
สองเดือน
สองเดือน
โห
น้องโอบอก
อืม
เอ้า พี่กินไปไปไปกี่ชุดแล้วสามชุดแล้วใช่ไหมบอกไม่ใช่
อืม
เนี่ยชุดที่สองเนี่ยยังเหลืออีกสองเม็ดเนี่ย
ไหนล่ะ
น้องโอบอกว่า เอ้า พี่ไม่ได้กินสามเดือนแล้วเหรอ
อืม
บอกไม่ใช่ก็เนี่ยเดือนที่สองยังเหลืออยู่
อืม อืม
ก็คุยกับแกอยู่คุยกับน้องโออยู่เนี่ย
อืม
เออเดี๋ยวเธอมาส่งพี่ด้วย ก็ใช่ ก็เดือนที่สาม
อืม
ก็เดือนที่สามก็ซื้อมาเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าหกเม็ด
อืมคราวนี้พี่ช่วยบอกหน่อยว่า คนทางบ้านเนี่ยบางทีแบบไม่มั่นใจ โดนหลอกมาเยอะจะโดนหลอกไหมพี่เนี่ยมาเป็นหน้าม้าให้ผม มาหลอกหรือเปล่ามาอะไรอย่างงี้เปล่า
ไม่ได้หลอก ไอ้นี่เรื่องจริง
อ่า
ผมเป็นจริงๆ
อ่า
แล้วผมกินจริงๆ
อืม
ถ้าใคร มีปัญหาเรื่องตรงที่ผมที่เราคุยกันมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะ
อืมอืม
คุณลองทานดู
อืมนี่ก็ต้องขอบคุณพี่ชานนท์นะครับที่อนุญาตให้มาทำคลิปนะครับเพื่อที่จะแบบบอกต่อเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนที่มีอาการปวดเพราะว่าอาการปวดแบบนี้ถ้าเกิดใครไม่ไม่รู้เนี่ยใครไม่เคยเป็นเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามันปวดทรมานแค่ไหน
ครับ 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 ครับ
สำหรับใครที่มีอาการแบบที่พี่ชานนท์เล่ามาโทรเข้ามาปรึกษาตามเบอร์ที่เราขึ้นให้ได้เลยนะครับถ้าสนใจทักเข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับ